สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กจะพามาเดิน สันติอโศกนะคะ พลังบุญเนาะ มาเดินดูของในพลังบุญนะคะ ทุกท่าน มีเสื้อผ้าอันนี้ อันนี้เป็นผ้า ผ้าฝ้ายเนาะ ผ้าฝ้ายอำพันนะคะ ทุกท่าน สวยสวยมากเลย สวยมากค่ะ ก็จะมีผ้าฝ้ายเนาะ ผ้าฝ้ายสินค้าพื้นเมือง อันนี้กางเกงนะคะทุกท่าน กางเกงตัวเท่าไหร่เนาะสวยนะเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทสวยนะคะทุกท่านเนี่ย นี่คือสินค้าในพลังบุญนะคะทุกท่าน ก็จะมีกางเกงผ้าฝ้าย อุ้ยอันนี้น่าใส่สบายเนาะ เดี๋ยวไปเล็กดูก่อน กางเกง กางเกง สามร้อยหกสิบเก้าบาท สามร้อยหกสิบเก้าบาทสวยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวพาไปดูผ้าถุงผ้าถุง พาไปดูผ้าถุงนะคะทุกท่าน อุ้ยนี่สวย เดี๋ยวดูราคาพี่เล็กดูราคาให้นะ อันนี้คือสินค้าในพลังบุญ ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกท่าน พี่เล็กก็จะพาดู อันนี้คือ ก็จะเป็นสินค้าปลอดสารพิษเนาะ นี่อัลมอนด์เหรอ เม็ดอัลมอนด์เหรอ อัลมอนด์เต็ม ออร์แกนิก ออร์แกนิก ลูกเดย อันนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าเกษตรนะคะ ลูกเดย ถั่วแดง อันนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าววิถีทำไร้สารพิษนะคะนี่ ข้าววิถีไทยละละไร้สารพิษก็จะเป็นข้าวไร้สารพิษเนาะ ข้าวซ้อมมือนะคะทุกท่าน อันนี้คือในพลังบุญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวกล้อง ข้าวกล้องหอมมะลิยอดอาหาร นี่ก็จะเป็นเห็ด เดี๋ยวพี่เล็กจะพาดูสินค้า อันนี้ก็จะเป็นปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะกัน ออร์แกนิก นี่ก็คือ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้พี่เล็กชอบนี้ ขิงแก่พง ผงละเอียด เกากี้ดำ อ๋อ อันนี้เกากี้ดำ ซื้อสองถุงรับของสมนาคุณรับได้ที่แคชเชียร์ อันนี้ก็จะเป็นผงขิงสำเร็จนะคะนี่ ผงขิงสำเร็จ สี่สิบหกบาท สินค้าในนี้ก็จะ มีราคาติดไว้เนาะ ขิงผง เครื่องเดิมขิงผง อันนี้ก็จะเป็นซองเล็กๆ ซองเล็กๆนะคะท่าน อันนี้ก็จะเป็นผงมะตูม สามสิบห้าบาท มีสิบซอง โอ้ เล็บมือไม่สวยเลย ไปลุยป่ามา อันนี้ก็จะเป็น มะตูม มะตูมนะคะทุกท่าน
เขาซื้อไปถวายพระนะบอกไปเขาซื้อให้เขาสั่งเลยเขาจะได้
คนเยอะ
จะได้เอาบิลมาเขียนให้ด้วยให้เขาสั่ง หมดเอวแล้ว เนี่ยซื้อไปถวายพระ
ยากันยุง ยากันยุงนะคะท่าน
เดี๋ยวเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาจะไม่สั่ง
อันนี้ก็จะเป็นสินค้า เกลือขัดผิว นี่เกลือขัดผิว ขมิ้น สามสิบแปดบาท
โอ้วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมอาจจะมีประชุม
อันนี้ผงทาน นี่ผงทานนะคะทุกท่าน ผงทาน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เล็กอ่านดูก่อน พอกหน้าฤทธิ์เย็น อันนี้ผงทาน
เอออันนี้เอาไว้ถึงเย็นได้
อันนี้ก็จะเป็นผงฟอกหน้า ขออภัยสินค้าหมด อันนี้ก็จะเป็นสบู่ถั่วเหลืองนะคะทุกท่าน นี่สบู่ถั่วเหลือง อันนี้ก็จะเป็นผงฟอกหน้า แม่ใหญ่ อันนี้ก็ฟอกหน้าขัดหน้า ธัญพืช อู้ อันนี้น่าสน อันนี้กี่บาท ยี่สิบหกบาท สมุนไพรฟอกหน้าขัดหน้าธัญพืช อันนี้นะคะ อุ้ย อันนี้ก็ฟอกหน้าผงทาน อันเอาเอาทานดีกว่า อุ้ย อะไรก็น่าใช้ไปหมดเลย เอาอะไรดีอะ ฟอกหน้าขัดหน้า ผสมกับน้ำหรือน้ำผึ้ง เดี๋ยวพี่เล็กพาสำรวจกันนะ อันนี้สินค้าผง ไพร อันนี้ผงไพรรับประทานได้นะคะทุกท่าน อันนี้ถุงสมุนไพรประคบร้อน อ๋อ เป็นถุงนี้นะคะทุกท่าน สมุนไพร อันนี้ก็เป็นลูก ลูกประคบนะคะทุกท่าน ลูกประคบกลมๆ เอาไปนึ่งเนาะ เอาไปนึ่งแล้วก็ประคบ ครูพรสนใจไหมคะครูพรคะ ลูกละห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็น ดินสอพอง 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 อันนี้เป็นผงสำเร็จแล้ว เดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปดูสินค้าที่เป็น โอ้ อันนี้สบู่ สบู่ซักผ้าขาว อันนี้นะคะ สบู่ซักผ้าขาวก้อนละ ก้อนละสามสิบเอ็ดบาท ก้อนละสามสิบเอ็ดบาทนะคะเนี่ย สบู่ซักผ้าขาว เอาไปหนึ่งก้อน อันนี้แชมพูแน่ๆเลย ดับกลิ่นชีวภาพ อ๋อ ผ้าภูไพร ดับกลิ่น อ๋อ เอาไปใส่ท่อเนาะ อันนี้เอาไปใส่ท่อนะคะทุกท่าน นี่ มีกะลาด้วยเห็นไหม อยู่ในกะลา อันละสิบแปดบาทค่ะทุกท่านเนี่ยสิบแปดบาทกะลา เอาไว้ไปเหยียบเนาะ ไว้ไปเหยียบ อันนี้ก็จะเป็นที่นวด ไม้นวดฝ่ามือนะคะนี่ไม้นวดฝ่ามือ อันนี้อะไรอะ ไม้นวดตัว นี่ไม้นวดตัวนะคะทุกท่าน แปดสิบสองบาท อันนี้ไม้นวดเท้า ใครสนใจบอกพี่เล็กนะ อันนี้ร้อยหกสิบห้าบาทนะคะทุกท่าน อันนี้ร้อยหกสิบห้าบาท อันนี้ที่นวดเท้า
น้ำอะไร
เท่าไหร่
ไม่เห็นค่ะ
สองร้อย สองร้อยสิบสองบาท
ไหนมันหายไหน
โอ้อันนี้พี่เล็กซื้อไปแล้วนี่ อันนี้แปดสิบสองบาทนะคะท่าน อันนี้คู่นี้แปดสิบสองบาท เนี่ยแปดสิบสองบาท ใครสนใจฝากพี่เล็กซื้อได้นะ
นี่ไงป้าป้าวางไว้นี่
เนี่ยราคาแปดสิบสองบาทคือคู่นี้นะ เยอะนะคะท่าน อันนี้แปดสิบสอง อันนี้สองร้อยสิบสอง
เจ้าเดิม
อันนี้ร้อยหกสิบห้าไว้นวดเท้า
ครั้งที่แล้วก็
อันนี้ไม้ ไม้กิ้ง ไม้นวดฝ่ามือน้ำเตย อันนี้สารพัดประโยชน์ อันนี้ไปนวดหน้าได้เนี่ย
ไปให้เขาให้เขาเอากลับไป
เออ อันนี้เอาไปไปหนีบ เอาไปรูดนิ้ว เนี่ยไปรูดนิ้ว เดี๋ยวพี่เล็กจะพาดูอันที่เอาไปนวดหน้าได้นะ
ใช่เขาไม่ได้ส่งของเขาไม่ได้ส่งของเอาบิลมาให้อย่างเดียว
กิ้งกิ้งอ ยู่ไหนวะ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นวดไม่ได้ อันนี้กระบวย
ให้แล้ว
อันนี้สี่สิบเอ็ดบาทนะคะทุกท่าน
ให้อย่างเดียวแล้วก็กลับไปเลยเมื่อวาน
สี่สิบเอ็ดบาท อันละสี่สิบเอ็ดบาท อันนี้กี่บาท สี่สิบเอ็ดบาทเหมือนกัน อันนี้ก็สี่สิบเอ็ดบาท อันนี้อุปกรณ์นวด อันนี้คืออะไร อันนี้ช้อน ช้อนไม้ อันละยี่ แพ็คละยี่สิบสองบาท นี่แพ็คละยี่สิบสองบาท แพ็คละยี่สิบสองบาท อุ้ยอันนี้คืออะไร ไม้ไม้เก้าอี้ยืดเส้น เก้าอี้ยืดเส้น สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อ๋อ ขายสี่ร้อยสิบสองบาท อันนี้ ไม้ยืดเส้น สี่ร้อยสิบสองบาท อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะท่าน มีอะไรมั่ง
อะไรวะ
เอนไซม์ล้างผัก อ๋อ เนี่ยไปล้างผักนะคะท่าน
พอเราจะรับ ไม่ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมีรถมาจอดอ่ะใช่แม่เขากำลังจะมาแหละ
ผงล้างผัก อันนี้ผงล้างผัก
มันเป็น
ยี่สิบเจ็ดบาท
มันเป็นของกินอะไรไม่รู้
อันนี้คืออะไรเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ อันนี้ออร์แกนิกทั้งนั้นนะคะ สบู่แตงกวา อันนี้สบู่มะขาม ก้อนละยี่สิบสองบาท อันนี้ก้อนละยี่สิบสองบาท
ไม่อยู่ค่ะ
อันนี้สบู่มังคุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ